ฮัลโหล uncle uncle ขา uncle สบายดีนะคะค่ะร่างกายสุขภาพเป็นยังไงนะคะ อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ ตอนนี้ก็หนักหน่อยค่ะหลานลำบากค่ะหนักนิดนึง อ๋อค่ะ ฝ่ายนั้นฝ่ายตรงข้ามอ๋อฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามสบายกว่า สบายกว่ามาก ค่ะค่ะค่ะฝ่ายตรงข้ามค่ะตอนนี้เป็นฝ่ายเดียวกันแล้วค่ะ uncle ต้องขออภัยลง uncle นิดนึงขอโทษ uncle หน่อยนะคะ ค่ะตอนนี้คงจำเป็นต้องเป็นฝ่ายเดียวกันกับทางแม่ทัพภาคที่สองแล้วล่ะค่ะ ค่ะจำเป็นค่ะจำเป็นค่ะ ถ้าไม่เป็นฝ่ายเดียวกันกับแม่ทัพภาคที่สองอ๋อประชาชนจะรุมยำตีนค่ะค่ะขอโทษด้วยนะคะ uncle ค่ะค่ะขออภัย uncle นะคะเดี๋ยวต่อไปนี้จะไม่โทรไปบ่อยๆแล้วนะคะ ค่ะค่ะ อะไรนะคะ ให้ใช้เบอร์โทรศัพท์ของทำเนียบรัฐบาล อ๋อ ไม่ให้ใช้มือถือ อ๋อค่ะได้ค่ะได้ค่ะ แต่เอ๊ะ ถ้าใช้เบอร์โทรศัพท์ของทำเนียบรัฐบาล อังเคิลจะกด อังเคิลจะกดอัดไว้อีกหรือเปล่า รอ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะจากลาก่อนสวัสดีค่ะจากลาก่อนค่ะค่ะ